เตรียมพบกับการแข่งขัน
โอ้มามาครับแล้วตอนนี้หมุนเข้าไปแล้วอเลสเตอร์พอเสียเลือดเยอะแล้วเจมส์ขอโดนเล่นโดนไปแล้วโดนไปแล้วแต่
ที่จะสะเทือนวงการ e-สปอร์ตบนมือถือ กับการค้นหาสองทีมเป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อไปแข่งขันที่เวียดนาม ในงาน Throne of Glory ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามล้านบาท ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้
Prepare for glory.